พอเฮาติดสมัยเฮาติดที่ไปแล้วแล้วติดที่แล้ว
ครับสวัสดีนะครับแม่ๆนะครับ ที่แวะเข้ามารับดูรับชมคลิปนี้นะครับ วันนี้ก็ศรีนวลของเราก็ มาอยู่ที่บ้านทาราชแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มา ต้อนรับนะครับแม่ๆ FC ที่จะมาเยี่ยมเยียน ทางบ้านทาราชของเรานะครับ วันนี้ศรีนวลมาอยู่ที่นี่นะครับ บ้านของ ภูผานะครับนี่ ผู้บ่าวภูผานะครับผู้บ่าวสับหน่อยครับ วันนี้เจสีของเรามีผู้บ่าวล้อมรอบเลยนะครับ ดูนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็เป็นผู้ใหญ่พ่อใหญ่นะครับพ่อใหญ่ทองคำนะครับ วันนี้อากาศฝนตกนะครับ โอ้ยนะครับ บรรยากาศฝนตกลินนะครับ ก็แฉะชื่นแฉะ <laughs> พื้นดินก็เฉอะแฉะนะครับ เพราะว่าฝนพายุเข้านะครับ ทักทายทักทาย <laughs> ภูผาทักทายศรีนวลนะครับ เป็นไงโอ้นะครับ ไม่เจอกันนานนะครับ ดมกลิ่นกันสักหน่อยนะครับ ก็มารออยู่ที่นี่นะครับ เพราะว่าศรีนวลไม่มีบ้านนะครับ มีบ้านแต่บ้านน้ำท่วมนะครับ โอ้ยพูดผิดนะครับ บ้านศรีนวลน้ำท่วมนะครับ ก็เลยได้มาอาศัยนะครับ บ้านของ นี่นะครับภูผานะครับภูผา เป็นหลักของโบวี่นะครับ แล้วก็ จะมีอยู่3หลักนะครับ ดูนะครับศรีนวลน่าจะชอบผู้เบานะครับ <laughs> ทิ้งท้ายให้พ่อใหญ่เลยนะครับ เอ้าทำอะไร เพราะว่า ไม่เจอผู้บ่าวนานนะครับ <laughs> มีอาการ ดูอีกข้างนะครับ ฝนน่าจะพายุเข้านะครับฝนตกโอ้ยนะครับ แม่ๆมาแล้วก็เฉอะแฉะไม่รู้จะ พูดยังไงนะครับเล่งน้ำมูลนะครับ น้ำมูลขึ้นเยอะเลยนะครับ ดูนะครับเจ๊สีจะชอบผู้บ่าว <laughs> พ่อใหญ่หรือเปล่านี่ ทิ้งตูดให้เลยนะครับหรือว่ากลัวหรือเปล่า ต้องมาขออาศัยพักนะครับ เพราะว่าบ้านของภูผา มีหลักนะครับ มีหลักพอที่จะได้หลบฝนนะครับ หลบฝนนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับ ว่าคงไม่มีแดดนะครับ <laughs> ดูบรรยากาศแล้ว น่าจะ ตกติดต่อกันเลยนะครับ ทักทายนะครับ ทักทายพ่อใหญ่นะครับ ดูนะครับ ทักทายกันนะครับ ส่วนพ่อใหญ่มาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เมื่อวานตอนค่ำนะครับ ควานเม่นนะครับ ควานอ้วน <laughs> ควานเม่น ควานอ้วนนะครับ ไปรับนะครับ เพื่อจะมาต้อนรับนะครับ แม่ๆ นะครับ เพื่อเหมือนกับว่าจะมาต้อนรับแม่ๆ ที่จะมาเยี่ยมนะครับ มาเยี่ยมสาวๆ บ่าวๆ บ้านท่าลาดนะครับ นี่เจ้าของบ้านนะครับ <laughs> ผู้บ่าวส่ำน้อยนะครับ อนาคตไกลนะครับ ผู้บ่าวส่ำน้อยนะครับ เดี๋ยวศรีนวลก็มีอาการคึกๆ หน่อยนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะเริ่มแตกหนุ่มนะครับ แตกหนุ่มนะครับ อนาคตก็น่าจะไกลนะครับ <laughs> น่าจะเป็นพระเอกที่หล่อเลยนะครับ อนาคตนะครับ ศรีนวลเราก็หันมาหาแต่พ่อใหญ่นะครับ ตอนนี้น้ำขึ้นเยอะมากๆ เลยนะครับ น้ำมูลขึ้นเยอะมากๆ เลยนะครับ เพราะว่าฝนก็ตก ตกแทบทุกวันเลยนะครับ ฝนบ้านเรานะครับ ไม่รู้เป็นไรปีนี้ฝนดีมากๆ เลย ดีดี ในรอบน่าจะหลายๆ สิบปีก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า ตอนที่ปี 54 55 ที่ท่วมตอนนั้น ฝนไม่ตกขนาดนี้นะครับ แต่ว่าเป็นน้ำเหนือนะครับ น้ำโคราชนะครับ ที่เหมือนกับว่าฝนไม่ตกแต่ว่าน้ำเข้ามานะครับ น้ำท่วมนะครับ อ้าว พ่อใหญ่ทำอะไรนะครับ พ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่ทักทาย พ่อใหญ่ทักทายศรีนวลแล้วนะครับ ตอนนี้ที่ได้ข่าวก็คือน้ำพิมายก็น่าจะเริ่มท่วมแล้วนะครับ บ้านเราคืออีก ลงมาก็จะถึงประมาณเดือนปลายตุลานะครับ เหลืออีกเดือนหนึ่งก็น่าจะถึงเรานะครับ ต้นน้ำจากพิมายนะครับ แต่ตอนนี้ก็ท่วมแล้วนะครับ แต่ถ้าน้ำพิมายมาสมทบอีกก็ไม่อยากจะพูดนะครับ น่าจะสูงพอประมาณนะครับ ดูนะครับ พ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่ชอบศรีนวลหรือเปล่าเนาะ นานแล้วนะครับที่ <laughs> เหมือนกับว่าไม่ได้เห็น ไม่ได้เจอบ่าวๆ ผู้บ่าวนะครับ เพราะว่าศรีนวลเราก็อยู่เชือกเดียวนะครับ อยู่เชือกเดียวกลับไปอยู่บ้านนะครับ ก็เลยไม่ค่อยจะเจอเพื่อนนะครับ พอได้มาเจอก็คึกคักนะครับ เหมือนกับว่าคึกคัก อุ้ย มีน้ำไหลออกมาด้วย จะชอบหรือเปล่านะครับ อ๋อ น้ำที่งวง <laughs> ของพ่อใหญ่นะครับ นึกว่าแต่น้ำตกสัตว์ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าศรีนวลก็อายุเยอะนะครับ 30 จะ 40 แล้ว 37 38 แล้วนะครับ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ หางศรีนวลเพิ่งกำลังมีด้วย <laughs> พ่อใหญ่ดมหางศรีนวล ก็คลิปนี้นะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามให้กับช่องแม่น้อยพังศรีนวลของเราด้วยนะครับ เพื่อจะได้ทำคลิปใหม่ๆนะครับ ให้แม่ๆได้ดูได้ชมนะครับ วันนี้ก็อยู่ในแวดล้อมของผู้บ่าวเลยนะครับ <laughs> ฝั่งนี้ก็จ้องนะครับ อนาคตก็จ้องๆอยู่นะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับ แม่ๆทุกคนทุกท่านนะครับ อ้าว พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ทำอะไรนะ น่าจะไม่ถึงนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับ แม่ๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่แวะเข้ามารับดูรับชมนะครับ สวัสดีครับ